คุณผู้ชมคะเนื่องจากวันนี้ตรงกับวันเด็กแห่งชาติพอดิบพอดีเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันสำคัญเจนั้นจึงได้รวบรวมเรื่องราวของเด็กมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเริ่มกันตั้งแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่ในกองถ่ายมีเด็กมาร่วมงานด้วยสิ่งที่มักจะเกิดตามมาก็คือ
อย่าพอ
ต้องมีการตอบคำถามด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวของเขายับหมด รอหนูโตก่อนนะอันนี้ต้อง10 ขวบขึ้นไปถึงเล่นได้
พี่เจมส์ จะให้พี่เจมส์เดินท่าลิงรอบกอง
คือ
พี่ผมทำไมวันนี้พี่ผมมาสาย
เออ
ยังไม่ กำลังยังไม่ขึ้นเลย
โอ้ เต็มไปด้วยความวุ่นวาย
โอ้เพิ่งถูกปลูกมา
คนนี้เมลอน
คนนี้
นี่เลมอน โอ้ นี่
โอ้ยตายตาย และผสมผสานไว้ด้วยความเศร้าโศก และหยาดน้ำตา รับยาแก้ปวดกันคนละเม็ดสองเม็ดไหมคะทุกคน
ปวดหัวปวดหัวเวียนหัวเวียนหัวปวดหัวปวดทุกวัน
คุณผู้ชมคะแม้ในบางครั้งการทำงานกับเด็กอาจจะต้องพบเจอกับความวุ่นวายไปบ้าง แต่เนื่องจากนักแสดงช่อง3นั้นต่างก็มีพื้นฐานจิตใจที่รักเด็กอยู่เป็นทุนเดิม แต่ละคนจึงมักจะเข้าไปหยอกล้อกับเด็กๆด้วยความรักและความอ่อนโยน
ดูดิดูมันมองตาดิ ประหารชีวิตมา ตัวนี้เลยปอมเลยตัวที่รักที่สุดเลยหนึ่ง อินเตอร์เร็วอินเตอร์เร็วดูหนึ่งสอง
แอะ
ดูดิ มีซิกแพคเปล่า โชว์ดิ โชว์พี่ท็อปดิ เปิดดิ
คือ
นี่คืออะไรเป็นนักมวยปั้มหรือไง
เออ
พี่แบร์บอกว่าให้พาไปเที่ยว
พี่อูไม่เก่งอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ยตายตาย
เหนื่อยไหม นี่ ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ต้องรับยังไม่ต้องรับ งั้นอนุญาต
โอ้ยตายแล้ว แต่ละคน ช่างรัก และอ่อนโยนกับเด็ก มากเลยค่ะ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม
พามาได้แล้วกันนะ
พามาให้ถึงไดโนเสาร์นะแล้วทำให้